ท่านฝาไห่ โปรดปล่อยสามีดิฉันด้วยเถอะ ท่านฝาไห่
พระผู้มีพระภาคเจ้าไม่อนุญาตให้ทำเช่นนั้น
แต่ท่านไม่เห็นแก่ลูกที่กำลังจะลืมตาดูโลกหรอคะ
เราเมตตาเขา ด้วยการไม่ปล่อยให้พ่อของเขาตกเป็นเหยื่อของปีศาจ
แต่ฉันไม่ใช่ปีศาจ
ถ้าเจ้าไม่ใช่อย่างนั้น เจ้าจะหลอกลวงเขาทำไม
ข้าไม่ได้ตั้งใจ
การหลอกลวงของเจ้าคือบาปอย่างยิ่ง
แต่ข้ารักเขา
ความรักของเจ้าก็คือบาปเช่นกัน เจ้าเป็นสัตว์เดรัจฉาน จะมีความรักเยี่ยงมนุษย์ได้อย่างไร
สัตว์เดรัจฉานก็มีความรัก ความต้องการ และความเจ็บปวด เหมือนอย่างเช่นมนุษย์นะเจ้าคะ
ความต้องการของเจ้า คือการสมสู่สืบพันธุ์ มันไม่ใช่ความรัก
ไม่จริง
เจ้าอาจจะคิดว่าเจ้ารักเขา ต้องการเขา แต่สักวัน สัญชาตญาณของสัตว์อย่างเจ้าก็จะปรากฏออกมา แม้ว่าร่างกายภายนอกของเจ้าจะเหมือนคน แต่ในส่วนลึกเจ้าก็คือสัตว์
แต่สวรรค์ บันดาลให้ข้า สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้ อยู่ว่าท่านจะไม่ยอมรับอำนาจของฟ้าสวรรค์หรือเจ้าคะ
ฟ้าสวรรค์ประทานอำนาจให้เจ้าใช้ในทางที่เหมาะสม ไม่ใช่ให้ใช้ในทางที่ผิด
แล้วมีความรัก มันผิดด้วยหรือเจ้าคะ
ความรักก็คือกิเลสชั้นต่ำ แต่สำหรับเจ้า มันต่ำทรามยิ่งกว่านั้น เพราะว่ามันเริ่มต้นจากการฉ้อฉล เจ้าหลอกลวงสุยเซียน ให้เห็นว่าเจ้าเป็นมนุษย์ นี่คือถูกต้องหรือ
ข้ารู้ว่าการหลอกลวงมันไม่ดี แต่ข้าก็ไม่เคยคิดร้ายกับเขาแม้แต่น้อยนิด
เจ้าใช้เวทมนต์ทำให้เขาละทิ้งครอบครัว ทิ้งพี่สาวที่เลี้ยงดูเขาตั้งแต่เล็กแต่น้อย นี่คือถูกต้องหรือ เจ้าใช้เวทมนต์เปิดร้านขายยา ใช้ตัวยาของเจ้ารักษาผู้คน
อันนั้นมันผิดด้วยนะเจ้าคะ การช่วยเหลือผู้คนน่ะ
ร้านยาของเจ้ากิจการเจริญเติบโตรุ่งเรือง แต่ร้านของคนอื่น รวมทั้งร้านของพี่สาวสุยเส้นต้องล่มจม พี่เขยของเขาต้องตายเพราะความอดอยาก นี่คือความชอบธรรมหรือ
อันนั้นข้าไม่เคยรู้มาก่อน
นี่ไงล่ะ การใช้เวทมนต์ของเจ้า ไหนเจ้าลองบอกข้ามาสิ ว่าสิ่งใดถูกต้อง
แต่ข้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าไม่เคยปรารถนาร้ายกับใครทั้งสิ้น
ถ้าเจ้าไม่ปรารถนาร้าย เจ้าย่อมไม่เข้ามาตั้งแต่แรกนางปีศาจ
หยุดเรียกฉันว่านางปีศาจสักที
เจ้าไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่เทวดา ถ้าหากว่าเจ้าไม่ใช่ปีศาจ แล้วจะให้เราเรียกเจ้าว่าอะไร
ท่านกำลังบีบบังคับให้ข้าใช้เวทมนต์
เปล่าเลย เพียงแค่ท่านทั้งสองถอยหลังและกลับไปในที่ของท่าน ข้าก็จะไม่ทำอะไรเจ้า
ไม่จริง ท่านไม่ได้ต้องการให้มันเป็นอย่างนั้น ท่านบีบบังคับข้า ให้ข้าใช้เวทมนต์ เพื่อที่ท่านจะได้ตอบโต้ข้า เนี่ยเหรอ วิธีทางของนักบวชอย่างท่าน
นักบวชอย่างเรา มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้คนให้พ้นจากปีศาจร้าย ไม่ว่าจะด้วยวิถีทางใดก็ตาม
ก็ได้ แต่อย่าหวังนะ ว่าข้าสองคนจะยอมแพ้ พี่สู้เฉิน พี่รีบไปที่แม่น้ำเยงชี ตามเหล่าสมัครพรรคพวก ให้บันดาลเสกน้ำท่วมวิหารทองคำแต่เพียงฝ่ายเดียว ส่วนทางนี้ ข้าจะต้านไว้เอง
นะโมตัสสะ ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกนางปีศาจ นะโม
เสี่ยวชิงพี่มาช่วยแล้ว
นี่เจ้ายังทำกรรมไม่พออีกเหรอ
ข้าตัดสินใจแล้ว วันนี้ไม่เจ้าก็ข้าใครสักคนหนึ่งต้องตายไปข้างหนึ่ง
ได้ หยุดทำกรรมซะเถอะ
ท่านพี่ ข้าว่าเราถอยทัพก่อนดีกว่า รอท่านหายดี แล้วค่อยกลับมาใหม่ ไม่สายเกินไปหรอก
พวกเจ้าตามข้าไป
ช่วยด้วย นางโง่ ช่วยข้าด้วย ข้าเดี๋ยว
เสี่ยวชิง
ข้าตั้งชื่อเขาว่ามังกรน้อย
ข้าว่าเขาชอบชื่อนี้นะ
ข้าก็ว่าอย่างนั้นแหละ ชอบชื่อนี้ใช่ไหม
ไปสู้เฉิน เสี่ยวชิงเจ้าจะทำอะไร ไปสู้เฉินข้าได้รับข่าวว่าเจ้าบาดเจ็บ แล้วนั่นลูกของเราใช่ไหม
เสี่ยวชิงใจเย็นๆก่อน ไหนๆซุยเซียนก็มาแล้ว เราต้องให้เขาอธิบาย
ได้ ข้าจะฟังท่าน แต่ขอถามอะไรหน่อยเถอะ พี่สาวของข้าดีต่อท่านมาก แต่ทำไมท่าน ถึงได้ไปเข้าข้างไอ้นักบวชฝาไห่นั่น
ใช่ พี่สาวของท่านดีต่อข้ามาก
แต่วันที่เราเป็นสามีภรรยากัน ข้ารัก และเคารพท่านมาตลอด ข้าใส่ใจท่านทุกเรื่อง เราสร้างครอบครัว และเปิดร้านขายยาด้วยกัน ข้าเคยคิดอริกับท่านงั้นเหรอ แต่ยายท่านกลับหลอกลวงข้า และหนีข้าไปบวชเช่นนี้ ท่านไม่เห็นแก่ลูกน้อย เลยใช่ไหม ท่านเคยสาบาน ว่าจะมั่นคงกับรักของสองเรา แต่วันนี้กลับเป็นท่าน ที่ผิดคำสาบาน ท่านเป็นคนไร้หัวใจ ท่านทำให้ชีวิตข้าต้องพังทลายไม่มีชิ้นดี
ไปสู้เฉิน ฟังข้าอธิบายก่อน ข้ามันโง่เอง ที่ไปหลงคำของ ป๋าไห่ ที่ต้องทำให้เจ้า และน้องสาวของเจ้า ได้รับความทุกข์ทรมานแบบนี้ ข้าขอโทษเจ้าด้วย
จะพร่ำควรไปใหญ่ ประสบปีศาจ
ท่านเจ้าอาวาส นี่มันชักจะมากเกินไปแล้ว ภรรยาของข้าไปทำอะไรให้ท่านเดือดเนื้อร้อนใจนักหนา ถึงได้จองล้างจองผลาญเขา นี่ยังไม่หนำใจท่านอีกเหรอ
คุณชาย มีบางอย่างที่ท่านยังไม่เข้าใจ หากข้าไม่รีบกำจัดนาง สักวัน นางจะต้องทำลายท่านกับลูกของท่านอย่างแน่นอน
เก็บลิ้นสองแฉกของเจ้าไว้ซะ ข้าว่าเจ้านั่นแหละที่เป็นปีศาจที่มาในคราบนักบุญ ข้าอ่านอุบายของเจ้าออกหมดแล้ว หุบปากไปซะ
นะโมตัสสะ เจ้าคงจะยังไม่เชื่อสินะว่าภรรยาของเจ้าคือสัตว์ร้าย ได้ ข้าจะทำให้นางมาหมอบแทบเท้าข้าให้ดู ถึงตอนนั้นท่านก็จะรู้เอง ความจริงเป็นอย่างไร
ท่านพี่ หลวงจีนผู้นี้แหละ ที่เป็นคนทำลายชีวิตข้า เสี่ยวชิง ข้าคงทำหน้าที่ต่อไปไม่ได้ ข้าฝากท่าน ช่วยทำหน้าที่แทนข้าด้วยเถิด
ท่านเจ้าอาวาส โปรดไว้ชีวิตมารดาเขาด้วยเถอะ โปรดเห็นแก่ลูก ของข้า ถ้าท่านยอม ข้าจะยอมบวชเป็นศิษย์ท่านตลอดชีวิต
ท่านพี่ไม่ต้องขอร้องเขาหรอก คนมือถือสาก ปากถือศีล ต่อให้ขอกศีรษะจนเลือดนองแผ่นดิน มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก เสี่ยวชิง ต้องรีบหนีไป พี่บอกให้เจ้ารีบหนีไป ไปตามอาจารย์ของข้า ให้มาช่วยข้า เสี่ยวชิงพี่บอกให้ไป หนีไป ไปสิเสี่ยวชิง เจ้าเท่าฝาไห่ ถึงพลังข้าวิเศษนี้ มันจะทำลายพลังยุทธของข้าได้ แต่มันก็ไม่มีวัน ที่มันจะทำลายพลังความรัก ที่ข้ามีต่อสามี หรือพลังรัก ที่แม่มีต่อลูกได้ เจ้าเฒ่าโง่ เบื้องบนจะต้องไม่ให้อภัยแก ที่แกบังอาจมาดูหมิ่นศาสนาเช่นนี้
บาทวิเศษ เจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ของข้า เจ้าจงสูบนางปีศาจร้ายลงไปกักขังด้วยเถิด
ไปสู้เฉิน ไปสู้เฉิน